คลิปนี้นะครับคุณผู้ชมครับหลายคนบอกว่าโอ้โหเล่นลากซะไม่เกรงใจพี่จงอางเลยนะครับนี่ครับ พี่ทหารใจกล้าคนนี้เขาถืองูจงอางนะครับความยาวเนี่ยประมาณ4เมตรได้นะครับถือไม่พอครับพาเจ้างูจงอางเนี่ยเดินเล่นรอบค่ายเลยครับหลายคนบอกว่าน้องเชื่องมากจริงๆนะครับแต่ หลายคนบอกว่าเชื่องกับพี่ทหารไปพอนะครับไม่ต้องมาเชื่องนะครับชาวเน็ตหลายคนบอกโอ้โหเห็นแล้วขนลุกแทนนะครับลองไปชมคลิปครับ นี่ครับมันกลายเป็นคลิปไวรัลนะครับผู้ชมครับใน TikTok เนี่ยนะครับหลายคนเห็นก็พูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าเจอแบบนี้เนี่ยนะครับถ้าเป็นตัวเองวิ่งสุดชีวิตเลยแต่กับพี่ทหารคนนี้เนี่ยกลับดูเหมือนว่าจะรักแล้วก็ทนุถนอมอย่างดีราวกับเป็นสัตว์นะครับที่เชื่องเป็นสัตว์เลี้ยงที่เชื่องตัวหนึ่งเลยนะครับทั้งที่น้องเนี่ยคืองูจงอางนะครับเป็นจงอางตัวเขื่องด้วยนะครับถ้ามองจากตาเปล่า เขาบอกว่าน้องเนี่ยอาจจะวัดจากหัวไปถึงปลายหางเนี่ยได้ถึง5เมตรเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมจากคลิปเนี่ยจะเห็นว่าพี่ทหารคนนี้เนี่ยเขาจับงูจงอางด้วยมือเปล่านะครับ คลิปนี้มาจากผู้ใช้ TikTok ที่ชื่อว่าแบงค์นะครับวิจิตรพงศ์แล้วเขาโพสต์คลิปของทหารนายหนึ่งที่กำลังจับหัวของน้องงูจงอางอย่างสบายใจชิวๆมากในขณะที่น้องงูเนี่ยก็ไม่ได้รู้ร้อนรู้หนาวอะไรครับคุณผู้ชม ว่าราวกับว่าพี่ทหารเนี่ยจะทำอะไรก็ทำเลยชิลมากนะครับ นิ่งนะครับเชื่องอย่างที่หลายคนบอกนอกจากพี่ทหารจะจับ บริเวณหัวของ น้องจงอางตัวนี้ในลักษณะที่เฉยๆแล้วมีการลูบหัวนะครับ ยังมีอีกคนที่ลูบบริเวณตัวน้องอยู่ด้านหลังด้วยนี่นะครับหลายคนบอกตกลงงูหรือสุนัขเนี่ยหรือหมาเนี่ยนะครับเชื่องเหลือเกิน ผู้ใช้ TikTok รายนี้เขายังระบุข้อความประกอบไว้ในคลิปบอกอีกว่านะครับบอกว่านึกว่างูใส่ถ่าน แฮชแท็กเจ้าบิ๊กฟุต รบพิเศษแก่งกระจาน ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยอาจจะทำให้ทาสงูเนี่ยรู้สึกมุ้งมิ้งนะเพราะน้องเนี่ยไม่มีทีท่าว่าจะดุร้ายหรือว่าทำร้ายมนุษย์เลยนะครับอีกทั้งพี่ทหารเนี่ยจะพาน้องไปไหนเนี่ยน้องก็ไม่ขัดขืนเชื่องมาก แต่สิ่งเดียวที่น้องงูตัวนี้อาจจะคิดก็คืออย่าพาไปลงหม้อก็พอนะครับคุณผู้ชมครับนี่ ขณะเดียวกันครับชาวเน็ตที่เห็นคลิปนี้เนี่ย เขาก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับพูดเป็นเสียงเดียวกันประมาณว่าถ้าเจอแบบนี้เนี่ยจะเชื่องหรือไม่เชื่องไม่รู้แหละนะครับขอวิ่งก่อนคนแรก บางคนก็บอกว่าวิ่งอย่างเดียวไม่ฟังอะไรทั้งนั้นครับเห็นแบบนี้นะครับบางคนก็คิดแทนน้องไปเลยว่าเราคือจงอางนะนี่นะครับเกรงใจเราด้วยลากซะไม่เกรงใจนะครับในคลิปเนี่ย นี่ครับงูจงอางเนี่ยครับชาวเน็ตรายหนึ่งเนี่ยเขาก็มีการเข้ามาแสดงความเห็นคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ยืนยันได้นะว่าสัตว์ทุกชนิดเนี่ยไม่ได้มีความคิดอยากจะทำร้ายใครเขาแค่ป้องกันตัวเองตามสัญชาตญาณของสัตว์แค่นั้นเองนี่นะครับใครอยากจะลองไหมครับลองเข้าไปทักหาพี่เขานะครับขออุ้มสักหน่อยไหมนะครับถือว่าตัวใหญ่มากยาวด้วยนะครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ